หนูเป็นคนกะเหรี่ยงโผงครับเติบโตมาในหมู่บ้านหลายแก้วตั้งแต่เด็กละพ่อก็จะเป็นคนสมัยเก่าใช่ไหมแล้วหนูก็สมัยใหม่
คนรุ่นใหม่ที่ไปอยู่ใช้ชีวิตในเชียงใหม่เยอะแต่วิถีวัฒนธรรมของในชุมชนตัวเองเนี่ยน้อยมากที่จะรับและเรียนรู้
ก็เริ่มแรกๆก็มีปากเสียงกับพ่อค่ะเพราะว่าหนูเคยเอาผ้าซิ่นนะคะไปทำเป็นหมวกครั้งหนึ่ง
ถึงแม้จะเป็นของใหม่เนี่ยถ้าเขารู้ว่าไอ้สิ่งที่อยู่บนหัวเนี่ยเป็นผ้าสิ้นล่ะเขาจะคิดยังไงตรงนี้ต่อไปไม่ทำแล้วแล้วก็จะไม่มีวางจำหน่าย
เสื้อไปตัดแบบเสื้อคอกว้างดูไม่สวยแล้วก็แบบไม่กล้าใส่แบบเนี้ยที่โน่นคือเขาจะได้ขายหรือแบบเนี้ย
คนสมัยก่อนไม่ชอบแต่คนรุ่นใหม่เขาชอบอะค่ะหนูไปวางตลาดปุ๊บขายดีทุกตัวที่แม่บอกว่าจะขายได้ไหมจะขายได้ไหมขายได้ทุกตัวบอกตลอดว่าเห็นไหมตัวที่พ่อกับแม่ตัวที่ช่างทอบอกว่าไม่สวยอะออกทุกตัวเลยแบบแล้วเขาก็แบบยิ้มโอเคดีละดีละความพิเศษของผ้าทอไหลแก้วนะคะข้อที่หนึ่งคือสีที่สองคือลายลูกค้าเข้ามาปุ๊บอุ้ยสีพาสเทลสีสวยมากวัตถุดิบของเราก็จะได้จากในชุมชนหมดเลย
อันดับหนึ่งเนี่ยถ้าสีที่มันจะคงทนที่สุดก็คือไม้ประดู่ประดู่นี่เราต้มได้สองรอบรอบแรกเนี่ยสีมันก็จะเข้มออกมาแบบนี้พวกนี้มันก็ต้องการหายใจเหมือนกันอากาศถ่ายเทดีสีมันก็เข้มดีวันนี้เป็นใบมะม่วงนะครับผมย้อมเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อ่าสีนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหวานนี่ก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวคือสีมันจะให้คนละโทนเลยค่ะรากไม้สล่างรากจะเป็นสีเหลืองแต่ยอดมันได้สีชมพู คนทอกำลังทำผ้าสามเมตรนะคะเพื่อที่จะเตรียมไปทำเป็นกระโปรงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเอาไปทำเป็นกระโปรงได้ สองถึงสาม ตัวแล้วก็ทีนี้มันหมดแล้วลูกค้าสั่งออเดอร์มา อันนี้นะคะจะเป็นลายดั้งเดิมนะคะที่คนทอทำลายอันนี้จะเป็นลายดวงตานะคะหรือว่าลายทำไมคลื่นแล้วก็นี่เลยเป็นลายตะไคร่แถกแปลว่ากากบาทอันนี้เป็นลายดั้งเดิมเลยภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าลายไก่กองหนูจะไม่ให้ลายพวกนี้มันหายไปแน่นอนหนูจะทำต่อไป แต่คนทอก็เหนื่อยนะคะกว่าจะได้แต่ละผืนเขาก็ใช้เวลาแบบเกือบเดือนก็มีอ่ะคือเราต้องเห็นใจเขาด้วยค่ะ
เหนื่อยก็มีความสุขค่ะรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทางให้ชุมชนชื่อเสียงไปไกลค่ะขนาดฝรั่งญี่ปุ่นมารู้จักหมดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะไปจ่ายเงินให้กับคนทอแล้วก็หนูจะชอบซื้อของไปฝากให้ชาวบ้านตลอดค่ะบางทีหนูแบบไม่ค่อยได้ขายดีหรือว่าอาจจะขายดีบ้างหนูก็จะซื้อติดไม้ติดมือมาตลอดห้าหกถือเงินเอานอ
เอาของมาแจกด้วย
คือเขาจะได้เงินทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองสามพันบางคนได้สี่ห้าพันก็มีจากที่แบบชาวบ้านแบบไม่มีรายได้อย่างเงี้ยหนูก็แบบ เดี๋ยวก่อน หนูจะร้องไห้ ก็ ก็หนูรู้สึกดีใจที่แบบ เห็น เงินที่เขาได้ไปอ่ะเขาให้ลูกส่งลูกเขาเรียนบางคนแบบไม่มีตังค์มายืมหนูหนูให้เลยนะแบบเบิกล่วงหน้าได้หนูมีสำรองจ่ายให้ก่อน
ภูมิใจความแกร่งของลูกบอกตรงๆบางทีก็แอบมีน้ำตาไหลด้วยนะเห็นจ๋ากลับมาช่วยชุมชนได้นำเงินกลับมาให้ชาวบ้านกระจายอาชีพรายได้คนทอผ้าเพิ่มขึ้นเราเคยตั้งความหวังว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มันเป็นความจริงแล้วนะ
หนูอยากให้เด็กๆที่บ้านอะมาสืบสานวัฒนธรรมกะเหรี่ยงของเราอยากให้ต่อยอดไปเรื่อยๆหนูอยากให้ทั้งเก่าและใหม่อะอยู่กับพวกเราไปนานๆ